สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูนฌกรผู้ทรงธรรมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชานาฏศิลป์กันนะคะ โดยในหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแสดงพื้นเมืองภาคกลางค่ะ ประเด็นนั้นมีอยู่ด้วยกัน สาม หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องภูมิภาคของทางภาคกลาง หัวข้อที่สอง เกี่ยวกับเรื่องการแสดงพื้นเมืองภาคกลาง และหัวข้อที่สาม เกี่ยวกับการแสดงชุดรำเถิดเทิงค่ะ มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ ภูมิภาคของภาคกลางก่อนนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีค่ะ ว่าในประเทศไทยนะคะ จะมีทางการแสดงนาฏศิลป์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ภูมิภาคด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้นะคะ ในวันนี้เราจะมาเจาะที่ภาคกลางกันค่ะ ภูมิประเทศภาคกลางนะคะ ภาคกลางเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีแม่น้ำอยู่ด้วยกันหลักๆสามสาย พอจะทราบไหมคะว่ามีแม่น้ำอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ แม่น้ำแรกที่คนไทยรู้จักกันดี นั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ แม่น้ำที่สองนะคะ คือแม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำที่สาม คือแม่น้ำสแกกรังค่ะทรัพยากรในดิน น้ำ ป่าไม้ หรือแร่ธาตุในภูมิภาคภาคกลางนั้นก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์อย่างมากค่ะ ในส่วนของภูมิอากาศนะคะ ภูมิอากาศของทางภาคกลางแบ่งชัดเจนมากค่ะ เริ่มที่ฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนจะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ฤดูฝนจะเริ่มกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมและฤดูหนาวจะเริ่มกลางเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ วัฒนธรรมประเพณีนะคะ ก็จะเกี่ยวกับทางด้านพระพุทธศาสนานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีตักบาตรดอกไม้ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ประเพณีทำขวัญข้าว ประเพณีโยนวัว เป็นต้น อาชีพหลักสำคัญของทางภาคกลางนะคะ แน่นอนเลยว่าอาชีพแรกนะคะ นั่นก็คือการเพาะปลูกนะคะ การเพาะปลูกนั้นจะเป็นการเพาะปลูกข้าวนะคะ ที่เราเรียกว่ากสิกรรมนั่นเองนะคะ การเลี้ยงสัตว์ก็จะมีทั้งสุกร เป็ด ไก่นะคะ อุตสาหกรรมก็จะเกี่ยวกับอาหารกระป๋อง รถยนต์นะคะ การค้าและการบริการต่างๆ เป็นต้นค่ะ ประชากรของภาคกลางนะคะ จัดอยู่ในลำดับที่สองที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดรองมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ประเด็นที่สองค่ะ เรามาเข้าสู่ในเรื่องของการแสดงพื้นเมืองภาคกลางนะคะ การแสดงของทางภาคกลางเนี่ยเป็นศิลปะการร่ายรำที่เป็นลักษณะของการละเล่นของคนในพื้นเมืองภาคกลาง ซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของการเกษตรนะคะ เวลาที่คนเรานั้นทำการเกษตรกรรมแล้วก็อยากมีการผ่อนคลายนะคะ อยากให้ มีความสุขกับการทำงานนะคะ ก็เกิดเป็นชุดการแสดงขึ้นมาเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่ในเรื่องตัวอย่างของการแสดงของทางภาคกลางนะคะ วันนี้ครูหยิบยกมานั่นก็คือชุดการแสดงเกี่ยวกับเรื่องการรำเถิดเทิง การแสดงชุดนี้นะคะ เป็นการแสดงที่อยู่ในบริเวณภาคกลาง และประวัติความเป็นมาของการแสดงชุดนี้เป็นยังไงเรามาฟังกันนะคะ รำเถิดเทิงหรือรำกองยาวนะคะแต่เดิมเป็นการละเล่นของชาวพม่านะคะ ที่แพร่หลายเข้ามาในช่วงสงครามนะคะ ในราวๆปลายสมัยของกรุงศรีอยุธยานะคะ การแสดงชุดรำเถิดเทิงนี้นะคะ กลองหรือตัวกลองของพม่าจะมีเสียงที่แตกต่างไปจากกลองที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ ต่อมานะคะ กรมศิลปากรก็ได้จัดทำการแสดงรำเถิดเทิงขึ้น
มีรูปแบบที่เป็นมาตรฐาน
โดยคุณครูละมุนยมคุปต์ คุณครูผันโมลากุล เป็นผู้ออกแบบท่ารำในฝ่ายหญิง ส่วนในฝ่ายชายนะคะ ก็จะมีผู้ที่คิดประดิษฐ์ท่ารำอยู่หลายท่านด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น
นายโชติ ดุริยประณีต
นายยอแสงภักดีเทวาเป็นต้นนะคะ ถัดมาค่ะ ในการใส่ทำนองเพลงนะคะ ประกอบจังหวะนะคะ ก็คือคุณมนตรีตราโมทนะคะ เป็นคนกำหนดเพลงประสานจังหวะของกลองนั่นเองค่ะรูปแบบของการแสดงนะคะ การแสดงของทางภาคกลางอย่างที่ครูได้กล่าวไว้เมื่อข้างต้นนะคะ นั่นก็คือการแสดงภาคกลางนั้นจะนิยมใช้ลักษณะเป็นการเกี้ยวพาราสีกัน เช่นเดียวกันค่ะ การแสดงชุดนี้ก็จะเป็นลักษณะการเกี้ยวพาราสีระหว่างชายและหญิงจำได้หรือเปล่าว่าการเกี้ยวพาราสีนั้นเป็นลักษณะยังไง เป็นในสมัยโบราณนั่นก็คือผู้ชายนะคะจะทำการหยอกเย้านะคะฝ่ายหญิงนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงนั้นก็จะมีท่าทีที่เขินอายนะคะ แล้วก็เล่นตอบรับโต้ตอบกันด้วยท่าทางที่น่ารักและสนุกสนานนั่นเองค่ะสำหรับรูปแบบในการแสดงรำเถิดเทิงนี้นะคะ แบ่งออกเป็น ห้า ขั้นด้วยกันนะคะ ขั้นที่หนึ่งจะเริ่มจากการโห่สามลาก่อน โห่สามลานั้นก็คือการโห่เหมือนลักษณะปกติทั่วไปที่เราเห็นหรือได้ยินกันในงานบวชหรือการรับขวัญนะคะ จากนั้นเมื่อโห่จบแล้วนะคะ ขบวนกลองยาวก็จะตีนำออกมาบนเวทีนะคะขั้นที่สองค่ะ จะเป็นฝ่ายชายนะคะ ที่เป็นผู้ถือกลองยาวเนี่ยออกมาร่ายรำนะคะ ตีเล่นลูกกลองต่างๆนานาด้วยกระบวนท่าที่เข้มแข็งและสนุกสนาน ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือฝ่ายชายจะเริ่มเชิญฝ่ายหญิงออกมารำนะคะ แล้วรำเข้าคู่กันดนตรีนะคะ ก็จะเริ่มบรรเลงเพลงประสานเข้ามาในช่วงจังหวะที่สามนี้เอง ในขั้นตอนที่สี่ค่ะ ฝ่ายหญิงก็จะรำอวดฝีมือบ้าง โดยลีลาท่าทางที่กระชับคล่องแคล่วและสวยงามค่ะ
ขั้นตอนที่ห้า ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงรำเค้าคู่กัน
ไปตลอดจนจบการแสดงนั่นเองค่ะ นี่คือรูปแบบของการแสดงรำเถิดเทิงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนดูการแสดงแล้วจะต้องวิเคราะห์ดูด้วยว่าการแสดงนั้นมีรูปแบบลักษณะยังไงนะคะ เรื่องเครื่องแต่งกายนะคะ จากรูปภาพที่นักเรียนได้เห็นนะคะ จะพบว่าการแสดงนี้นะคะ มีผู้แสดงอยู่ด้วยกันสองฝ่าย นั่นก็คือฝ่ายหญิงและฝ่ายชายชัดเจนมากเลยนะคะ เพราะว่าการแต่งกายนี้จะเป็นลักษณะที่เฉพาะเจาะจงนะคะ สีของเครื่องแต่งกายอาจจะแตกต่างไปจากในรูปภาพนี้ได้นะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมที่วัสดุอุปกรณ์ของเรานั้นมีนะคะ แต่หลักๆส่วนใหญ่ของเครื่องแต่งกายนั้นต้องมีอะไรบ้าง เริ่มจากฝ่ายชายก่อนค่ะ ผู้แสดงฝ่ายชายนะคะ จะนุ่งกางเกงสามส่วน ใส่เสื้อคอกลมนะคะ มีผ้าคาดศีรษะ ผ้าคาดเอว มีอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือกลองยาวสะพายที่ไหล่นะคะ คาดไว้ที่เอว เพื่อสะดวกในการตีกลอง ทำท่ารำนะคะ แล้วก็การรับท่ารำรับส่งระหว่างหญิงด้วย ถัดมาค่ะ ที่ผู้แสดงฝ่ายหญิงผู้แสดงฝ่ายหญิงจะนุ่งซิ่นเชิงป้ายข้างยาวกรอมเท้า สวมเสื้อแขนกระบอกคอตั้ง ห่มผ้าสบายอัดจีบนะคะ แล้วก็คาดเข็มขัดที่บริเวณเอวทับเสื้อเอาไว้ สวมเครื่องประดับคอ ต่างหู ปล่อยผม และก็ทัดดอกไม้ที่หูด้านซ้ายค่ะ ในการแสดงของการรำเถิดเทิงนะคะ อย่างที่บอกเครื่องแต่งกาย สีของเครื่องแต่งกายนั้นเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่รูปแบบของเครื่องแต่งกายนั้นต้องคงไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนถัดไปค่ะ เรามาดูที่ดนตรีและเพลงที่ใช้ประกอบในการแสดงนะคะ การแสดงชุดนี้ชื่อชุดว่ารำเถิดเทิง
ดนตรีและเพลงที่ใช้ประกอบการแสดง ใช้กลองยาวเป็นเครื่องดนตรีประกอบการแสดง และเครื่องประกอบจังหวะ ได้แก่ ฉิ่ง ฉาบ กรับ โหม่ง ในขบวนแห่ ใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้า ใช้ในโอกาสที่แสดง ณ เวทีโรงละคร ไม่ได้ใช้แห่ เป็นการแสดงในลักษณะวิพิธทัศนา โอกาสที่ใช้ในการแสดง ใช้ในงานรื่นเริง
เพลงที่ใช้ประกอบในการแสดงได้แก่ เพลงพม่ากองยาว หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเพลงเงี้ยวเร็วนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนได้รับชมการแสดงเนี่ยลองฟังดูนะคะ ว่าเพลงพม่ากองยาวนั้นมันมีจังหวะยังไงนะคะ ถัดไปค่ะ โอกาสที่ใช้ในการแสดงโอกาสที่ใช้ในการแสดงนะคะ ใช้การแสดงเป็นแบบเอกเทศ คำว่าเอกเทศในที่นี้หมายถึงว่าเป็นการแสดงเดี่ยวๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องราว หรือนำไปผสานกับหัวข้อหรือใดๆก็ได้นะคะ เป็นการแสดงที่ใช้เพื่อการบันเทิงสนุกสนานประกอบได้กับทุกเทศกาลเลยนะคะ ที่เป็นงานรื่นเริง ระยะเวลาของการแสดงชุดนี้จะอยู่ที่ ราวๆ สิบ นาทีขึ้นไป ขึ้นอยู่กับว่าการบรรเลงของกลองยาวนั้นมีระยะเวลาที่มากน้อยต่างกันเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ถัดไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างของคลิปการแสดง การแสดงชุดรำกลองยาวหรือรำเถิดเทิงค่ะ นักเรียนระหว่างที่ดูไปแล้วนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องดูรูปแบบของการแสดงด้วยว่าเป็นอย่างที่คุณครูบอกหรือเปล่า พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วรับชมการแสดงได้เลยค่ะ ลำดับนี้จะเป็นลำดับของการโห่สามลานะคะ เพื่อเข้าในลักษณะของการแสดงค่ะ ยังอยู่ในช่วงของขั้นที่หนึ่งนะคะ การตีกลอง การเล่นเครื่องประกอบจังหวะต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของการ ลำดับรูปแบบในขั้นที่หนึ่งค่ะ นักเรียนสังเกตเพิ่มเติมนะคะ จะเห็นว่าผู้แสดงสองคนในฝ่ายชายนะคะ ที่แต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายสีม่วง และเครื่องแต่งกายสีเหลืองสองคนนี้นะคะ เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผู้แสดงฝ่ายชายนั่นเองนะคะ หรือเรียกว่ากองรำนะคะ ส่วนผู้แสดงฝ่ายชายที่ใส่เสื้อในชุดสีฟ้าด้านหลังจำนวนคนเยอะๆด้านหลังเห็นไหมคะตรงนั้นนะคะเราจะมีชื่อเรียกเฉพาะด้วยนะคะ นั่นก็คือผู้แสดงฝ่ายชายที่เป็นกลองยืนนะคะทำหน้าที่ในการตีดนตรีประกอบจังหวะนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเข้าสู่ในช่วงของขั้นที่สองนะคะ รูปแบบของการแสดงที่ผู้แสดงฝ่ายชายนะคะ จะออกมาร่ายรำนะคะ ตีลูกกองในท่าทางต่างๆนะคะ ตอนนี้จะเข้าสู่ในขั้นตอนที่สามค่ะ นักแสดงฝ่ายชายนะคะ จะไปเชิญฝ่ายหญิงออกมาร่ายรำค่ะ เข้าสู่ในรูปแบบของขั้นตอนที่สี่นะคะ นักแสดงฝ่ายหญิงนะคะ ก็จะทำการร่ายรำด้วยท่าทางต่างๆ ประกอบการแสดงนะคะ ทั้งมีลักษณะของการเล่นกับกลอง และก็เล่นกับในฝ่ายชายด้วยนะคะ ด้วยท่าทางต่างๆค่ะ เข้าสู่ในขั้นตอนที่ห้านะคะ ในขั้นตอนนี้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะรำเข้าคู่กันตลอดทั้งเพลงนะคะ ไปจนจบการแสดงค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดรำเถิดเทิงนะคะ เป็นยังไงบ้างในส่วนของความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับชุดการแสดง ชอบไหมคะ ภาคกลางเป็นลักษณะแบบนี้ละค่ะ การแสดงส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นการให้ความบันเทิง การผ่อนคลายนะคะ คราวนี้เมื่อจบบทแล้วคุณครูก็มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ คำถามท้ายบทสำหรับวันนี้นะคะ อยากให้นักเรียนลองมาตอบคำถามดูว่าสิ่งที่เรียนรู้ไปแล้วนั้น นักเรียนได้แนวคิดหรือได้การวิเคราะห์เปรียบเทียบหรือมุมมองยังไงบ้างนะคะ ในข้อแรกค่ะ คำถามของครูคือ การแสดงชุดนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร ข้อที่สอง อุปกรณ์ประกอบการแสดงชุดนี้คือสิ่งใด และข้อที่สาม จากการรับชมการแสดงนักเรียนคิดว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องใดได้บ้าง ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างมาหนึ่งข้อนะคะ พร้อมอธิบายโดยละเอียด ลองตอบคำถามไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ อย่าลืมทำการบ้าน และก็ลองวิเคราะห์ไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้การแสดงพื้นเมืองของภาคกลาง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน